เชิญท่านอำนวยค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับพลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโนครับสมาชิกลำดับหนึ่งเก้าเจ็ด ก็คง ประเด็นเดียวกันครับ เมื่อมันเป็นเรื่องร้อน ไฟมันจะไหม้เราต้องดับฮะ ท่านวันชัยท่านก็ร้อนใจ เดี๋ยวผมเลี้ยงกาแฟเย็น มันเป็นยติด่วน เราคงรอไม่ได้ เมื่อกี้ก็ขอเสียงรับรองกันแล้วรับรองถูกต้องครบถ้วนแล้ว ผมว่าเราต้องฟังความครับ แม้ว่าจะมีการมาธิการ ยุติธรรมกฎหมายและตำรวจ ผมจะได้เอาประโยชน์ตรงนั้น ไปเติมในการปฏิรูปตำรวจในเรื่องของการแต่งตั้ง แถลงเมื่อเช้านี้ครับว่าเที่ยงนี้ออกแน่ คงออกแล้วล่ะครับในห้องน้ำ ตำรวจทั้งแผ่นดินอกสั่นขวัญแขวน ชาวบ้านอยู่ไงฮะผมอยากจะรู้ เป็นสุญญากาศทั่วประเทศไทย แล้วเราจะขวากกระบวนการยุติธรรมไว้กับใคร ผมจะไม่วิพากษ์ฮะ หลายท่านเมื่อเช้านี้ ขออภัย สหบาทน่าจะเป็นไทยรัฐมั้งครับ ผมเขียนในไลน์เพื่อปลอบขวัญกำลังใจให้กับตำรวจลูกน้องผม สี่เดือนจะเกษียณแล้วยังย้ายได้ ขนของไปขนของกลับก็หมดเวลาแล้ว เพื่อเอาตำแหน่งนั้น สี่เดือนจะเกษียณ สี่คนย้ายหมดเลย นั่น ความรู้สึกอัดอั้นของสมาชิกคือความรู้สึกอัดอั้นของประชาชนนะ ให้ปล่อยเถอะครับประธานให้เขาปล่อยความอัดอั้นออกมา ผมจะได้เอาสิ่งนั้นไปไปให้พี่ย้อย ท่านวรพงษ์ท่านประธานอนุตำรวจ เอาไปกรองแล้วใส่เพิ่ม มันจะเป็นความรู้สึกอัดอั้นของประชาชนกับการปฏิรูปตำรวจ นี่ของแท้เลยครับนี่คือความบริสุทธิ์ครับ งั้นผมสนับสนุนครับ เพราะไม่สามารถปลดผมได้อีกแล้วครับขอบคุณครับ
ท่านอำนวยจะจะอภิปรายในประเด็นเรื่องการเสนอยตินี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับนิดเดียวครับ ไม่รบกวนเวลามากครับเพราะว่ามันเป็น เรื่องที่สำคัญมาก ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ ท่านสมาชิก อาวุโสครับ ท่านวิทยาแก้วพลาได ที่นำยตินี้เข้ามาเป็นยติด่วน ผมผมหารืออย่างนี้ครับว่า เมื่อรับยติด่วนนี้แล้ว ก็ควรจะ นัดวันครับจะเป็นพรุ่งนี้ หรือจะวันนี้ วันนี้คงไม่ค่อยพร้อม เพราะตำรวจกลับบ้านหมดแล้ว เหลือแต่ผมละ ผมจะอยู่เป็นคนสุดท้ายเรื่องนี้ หารือว่าใช้เวลาสัก ชั่วโมงสองชั่วโมง เพื่อเอามรรคเอาผลที่ได้จากการอภิปราย ไปให้กันมาธิการ ยุติธรรมและตำรวจ อนุปฏิรูปตำรวจ นำไปใช้ในการปรับแผนในเรื่องการแต่งตั้ง เมื่อกี้ท่านสมาชิกท่านวันชัย บอกว่าเอาคณะอนุตำรวจ ทำไมเกิดการแต่งตั้งนี้ขึ้นล่ะ ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับเพื่อเพื่อไม่ให้องค์กรตำรวจต้องต้องบอบช้ำ จนกระทั่งผมจะให้สมาชิกยืนไว้อะไรหนึ่งนาทีด้วยซ้ำไป ไปมากกว่านี้ เอ่อ เรื่องการซื้อขายตำแหน่ง เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่ Talk of the Town กันมานาน ผมรับประกันได้ว่ามันเป็นเรื่องยาก ที่จะไปจับกุมที่จะไปตรวจสอบที่จะไปให้เห็นกับตา เพราะมันวินวินครับ แต่เรื่องที่ตรวจสอบได้จริงง่ายมากที่ท่านวิทยายื่นเข้ามา เรื่องการจ้างออกพูดตรงๆ มันมาจากไหนฮะการจ้างออกผมยังไม่ได้บอกว่ามีจริงนะ แต่ฟังผมแล้วคิดเอาเอง Early Retire ครับ ก่อนหน้านี้เรามี Early Retire ใช้งบประมาณแผ่นดิน ให้ออกก่อนเกษียณ แต่มันต่างกับ Early Retire ตรงไหนครับ Early Retire นั่นน่ะออกไปแล้วตำแหน่งว่างมาอยู่ตรงกลาง แล้วแต่งตั้งตาม หลักเกณฑ์การแต่งตั้ง แต่ถ้าการจ้างออก ผมยังไม่บอกว่ามีนะครับแต่ผมบอกความต่าง ไอ้มีไม่มีหลังไมค์กับผมได้ หรือไม่ก็ถามพี่พระจุลแล้วกัน แต่ถ้าจ้างออกเนี่ยจับมือกันเลยครับว่า จ้างคนนี้ออกแล้วเอาทั้งแท่งเลยครับ เอาทั้งแท่งยาวเหยียดไปจนตำแหน่งสุดท้าย ห้าหกตำแหน่งฮะ แล้วก็ลงขันกัน แล้วก็ต้องได้คนนี้นะ ไม่ใช่เอาไปตั้งคนอื่นนะ ทำอย่างนี้อีกสักสามปีครับ ประเทศไทยตำรวจ จะเกิดวิกฤตนะ จะเกิดหายนะขึ้นกับกระบวนการตำรวจเลยครับเด็กๆจะไปยืนแถวหน้าหมดเลยครับ เพราะอะไรฮะคนที่จ้างออกเนี่ยอาวุโสน้อย อาวุโสมากไม่รู้จ้างทำไมจะเกษียณอยู่แล้ว แล้วไปยืนแถวหน้า พอรอสักพักหนึ่งครบตำแหน่งใหม่ไปจ้างอีกตำแหน่งหนึ่งออกให้สูงกว่านั้น เก็บตังรอไว้ครับ ก้าวกระโดดอย่างนี้อีกสามครั้งครับ ข้างหน้าเป็นเด็กหมดเลยข้างหลังเป็นคนแก่ ตำรวจแก่น้อยใจไม่ทำงาน ตำรวจเด็กไปยืนแถวหน้าขาดประสบการณ์ ความอายนะเกิดขึ้นในสตชแน่นอน แน่นอนเลยครับ งั้นผมเห็นด้วยครับที่จะต้องนำ เอ่อ ข้อมูลจากเพื่อนสมาชิก ผมให้ดูตัวอย่างนิดเดียวครับเมื่อเมื่อวานซืนผมไปเป็นเจ้าภาพแต่งงานฮะ แต่งงานลูกสาวนายตำรวจรุ่นเดียวกับผมนะแต่เกษียณอยู่ในสี่เดือนนี้แล้ว ในงานแต่งงานแขกพูดเรื่องการแต่งตั้งตำรวจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมขึ้นกล่าวอวยพร เลยเปลี่ยนจากการกล่าวอวยพรเป็นอภิปรายเรื่องการปฏิรูปตำรวจนะ เขาปรบมือ เขาดีใจ นะครับงั้นจะจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ครับท่านประธานบรรจุเลยครับและให้เวลาสมาชิกได้เตรียมตัวเตรียมข้อมูลแล้วเดี๋ยวกันมาที่การตำรวจพรุ่งนี้ขึ้นไปนั่งบนเลยครับไปจดข้อมูล แล้วถ้าสมาชิกอยากให้ทวงถามอะไรผมถือว่าเป็นมติของสภาให้ทวงถาม ไม่ใช่กันมาธิการผม เพราะมีคนพยายามผ่าตัดตำรวจมาเยอะแล้ว ไม่ทันได้ลงมือลงมีดผ่าเลยครับตัวเองถูกผ่าซะก่อน ผมก็ใกล้แล้วล่ะครับแต่ไม่กลัว แต่ไม่กลัวครับทำให้องค์กรไม่เป็นไร นะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งนี้ท่านวิทยาพูดไปแล้ว พระท่านนายกคงได้ยินและดีใจฮะผมเชื่อท่านอย่างนั้นนะ แม้ว่าผมจะไม่มีโอกาสใกล้ชิดท่านแต่ผมดูในตาท่านแล้วท่านต้องคิดอย่างนั้นขอบคุณครับ
ก็